สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้เราสื่อจะมาทบทวนคำกริยา ที่นักเรียนใช้พบเห็นเจอบ่อยกันนะคะ หนึ่ง. 吃吃กิน เช่น我吃饭了ฉันกินข้าวแล้ว สอง. 喝喝ที่แปลว่าดื่ม เช่น我喜欢喝可口可乐我喜欢喝可口可乐ผมชอบดื่มน้ำโคคาโคล่าหรือว่าโค้ก สาม อ่าคำว่าอะไรดีเอ่ย 听听ที่แปลว่าฟัง เช่น我喜欢听音乐我喜欢听音乐ผมชอบฟังเพลง สี่ 走走ที่แปลว่าเดิน เช่นยังไงดีล่ะ อ่ะ我走了我走了ฉันไปแล้วนะ ก็ได้นะคะ ต่อไป ห้า ไหล ไหล ที่แปลว่ามา อ่ะเราซื้อก็จะบอกว่า老师来了老师来了老师มาแล้ว คุณครูมาแล้ว หก ที่ ที่ที่แปลว่าเตะ เช่นอะไรได้บ้างลูก ที่足球ที่足球เตะฟุตบอล อ่ะต่อไป画画ที่แปลว่า วาดใช่ไหมคะ นักเรียนชอบวาดภาพกันไหม วาดภาพเราก็จะพูดว่า画画画画วาดภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปอะไรเอ่ย คือจั่วจั่วที่แปลว่านั่งนะคะฉิงจั่วก็แปลว่า เชิญนั่งนะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ谢谢您收看再见。